เสชันสถานีเพื่อการเปลี่ยนระบอบขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเน่าๆของเจ้าไทยฟังการวิเคราะห์ขุดคุยแคะแกะเกาโดยท่านกูรูแห่งสำนักราชวังลุงสนามหลวงในรูปแบบสนุกสนานเฮฮาแฝงด้วยสาระและความจริง ดำเนินรายการโดยดีเจแยมมี่เรื่องเน่าๆของเจ้าไทย สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเน่าๆของเจ้าไทยค่ะโดยลุงสนามหลวงและน้องแยมนะคะก็หลายๆคนนะคะมีหลังมามาถามว่าเอ๊ะคุณลุงสนามหลวงนี่แกดีขึ้นแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยหลังจากเมื่อวานที่เราเขามีคนถามหาแล้วแกไม่สบายจะรายก,การไม่ได้อะไรอย่างงี้วันนี้อาการก็ดีขึ้นนะคะก็สู้ๆอะค่ะเขาก็โอเคลุกมาจัดรายการกับกับแยมได้อะไรอย่างเงี้ย สามารถจัดรายการให้พี่น้องเพราะว่าหายไปสามวันก็พี่น้องก็คงจะคิดถึงคุณลุงมากกันแล้วนะคะก็อาจทักทายพี่น้องหน้าซีบอกนะคะที่มาหลอตั้งแต่โอ้สองชั่วโมงที่แล้วมั้งคะเนี่ยสวัสดีทุกทุกท่านแล้วก็ผู้ต่อสู้ประชาธิปไตยนะคะู้รักประชาธิปไตยสา6รอยห้าสิบหกคนนะคะหลายหลายคนก็คงอยากจะได้ยินเสียงคุณลุงสนามหลวงกันแล้วอะเนาะใช่ไหมเออก็ขอ ปมือต้อนรับนะคะคุณลุงสนามหลวงค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค<า>่ะประสงคนิกรอผู้จงรักภักดีทั้งหลายที่ข้าพเจ้าไม่ได้มาปรากฏพระองค์ <c oughs> ก็เพราะมีเหตุจำเป็นเนื่องจากบ้านเมืองวุ่นวาย <c oughs> มีผู้ไม่ประสงค์ดีสร้างความแตกแยก <c oughs> ปล่อยข่าวว่าข้าพเจ้าสวรรคตแล้วที่จริงเป็นไปไม่ได้เพราะสวรรค์ไม่ยอมรับข้าพเจ้ามันบอกมึงจะไปไหนก็ไปแต่ไอ้หามาอยู่ที่นี่แล้วจะทำให้สวรรค์ด้อยพัฒนาแบบประเทศไทย <S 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 เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าอยากจะแจ้งประสงค์นิกรทั้งหลายว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสวรรคต พราะสวรรค์เขาไม่รับยังไงก็มีแต่นรกคดแน่สวรรค์คดไม่มีอย่าไปเชื่อใครทั้งนั้นนะข้าพเจ้าไปมาแล้วเขาบอกไม่รับมึงจะไปไหนก็ไปอย่ามาแถวนี้ข้าพเจ้าขอแล้วขออีกเขาบอกว่ามึงทําประเทศไทยชิบหายยังไม่พอไงวะจะมาทําสวรรค์กูพังด้วยจบข่าว นี่คือการทักทายผสมนิกรอนนะคะเอายังไงเห็นหลายๆคนบอกอาการคุณลุงเป็นไงยังไงจะตามาลุงสมชายไปหรือไงในลุงสลามหลวงเนี่ยฮะเป็นยังไงอาการดีขึ้นหรือ,อยังหายไปไหนมาสามวันทําอะไรบ้างรักษาเนื้อรักษาตัวอะไรยังไงข้าพเจ้าไปวัดความดันตามที่สมาชิกหลายท่านแนะนาค่ะ <c oughs> ไปหาหมอหมอบอกว่า กลับไปจัดอย่างเดิมเถอะเพราะถ้าไม่จัดความดันจะขึ้นถ้าจัดความดันจะปกติอ๋อด่านี่เครียดน้ะเนี่ยหมอบอกว่านอกจากความดันของลุงจะปกติแล้วยังจะช่วยประสมนิกรให้มีความดันปกติด้วยถ้าไม่ได้ฟังความดันจะขึ้นถ้าฟังแล้วมันจะผ่อนคลายลงอันนี้ได้อีนนิสง์ ขอให้กลับไปจัดรายการเหมือนเดิมและด่าให้แรงพ่อหมอก็กำลังรอฟังอยู่เหมือนกันเราก็รว่าหมอเป็นแฟนรายการอันนี้ก็เลยต้องแจ้งให้ทราบนะครับว่าท่านที่มีความประสงค์ดีบอกว่าเกรงความดันจะขึ้นนั้นมไม่เป็นความจริงออันนี้หมอรับรองมาแล้วหมอชั้นสิบเจ็ดนะครับสูงกว่าชั้นสิบหกชั้นหนึ่งรับรองมาแล้ว ส่วนหมอชั้นสิบหกไม่ยอมพูดอะไรทั้งนั้นเลยบอกว่าเขาห้ามพูดถ้ารู้แล้วจะลำบากคนะกลัวลำบากก็เลยห้ามพูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่ามผมก็ได้ไปสืบความมานะครับก็ไปถามท่านวันนั้นผมลงบันไดไปจะไปเยี่ยวผ่านชั้นสิบหกได้ยินเสียงคนกำลังโบนอยู่ผมก็เลยเดินแวกเข้าไปถาม โอ้ลุงสมชายโอ้ลุงสุมชาย,ชายถามว่าเฮ้ยเป็นไงวะได้ข่าวว่ามึงตายไปแล้วนี่ว่าเขาบอกว่ายังหรอกยังมีเรื่องต้องถามอีกหลายอย่างมผมก็ถามว่ามึงมีเรื่องอะไรต้องทาอีกเลยฮะโอ้พูดมึงกูกันเลยเหรออยู่มาเจ็ดสิบปีแล้วโอ้เป็นเพื่อนกันเลยนะเนี่ยเออตอนนั้นไม่มีคนเฝ้าไงอ๋อจะเลยมึงกูกูนะเขาบอกว่า ตอนนี้การเปลี่ยนผ่านระดับบนสุดอาจจะเกิดปัญหาไม่ลาบลื่นมผมถามมันมีระดับบนด้วยว่าพวกมึงนะครับบอกเ,เอาล่างสุดก็ได้คือการเปลี่ยนราชการเนี่ยมันไม่ค่อยลาบลื่นเท่าไหร่การเปลี่ยนพบ,บทบเนี่ยค่อนข้างจะลาบลื่นไปปีหนึ่นงนะปีนี้หลังจากที่มีการ วางระเบิดโดยสายใต้พลกรสวรนรัตเนี่ยคนของเปรมคนของสุจุลานนนก็เลยฟังนั้นมันก็เลยยอม<ะ>ยอมให้สายหมวกแดงผลลบพิเศษขึ้นมาเป็นพบัตบอทีนี้ก็คงจะลาบลืดพอสมควรเพราะว่าตอนนี้บรารมีกลับมาอยู่ที่บ้านสี่สาวแล้วสี่สาวได้บรารมีไป <4 S 1> แล้วสีสาวก็แสดงบรารมีอื โดยการหวานคำหวานตู uh huh. ไม่ต้องเป็นห่วงฐานแก่ยังอยู่วงเล็บอคอยฆ่ามึงกันแหละ <c oughs> ไม่เลวกไอ้ป้อมใจเย็นนะ uh huh. พี่ช่วยเต็มที่วงเล็บมึงอย่าเปิดอะไรกัน uh huh. เพราะฉะนั้นตอนนี้ <c oughs> ก็ใช้แผนที่ว่าดันมันเข้ามาให้มันเดิน ลุยหน้าลุยทัวไปเลยตอนนี้จะทำอะไรก็ทำเต็มที่ไปเลยนะค่ะไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเนนตะเถนเป็นหมอเล่นหมดเลยเอาให้หมดเอาให้หมดทำทุกอย่างแช่แข็งเต็มที่โอ<ห>้แล้วก็รีบออกอพรลบรยุอบอบตอไปซะอืยุบเลยเหรออะไรที่สมัยทักษิณมาเคยทำยุบให้หมดแนะ ยุบให้หมดเพื่อรวมสูงอำนาจไว้ที่เดียวกันยุบไปเลยนะ,ะเพราะฉะนั้นต่อไปทุกอย่างจะมาจากการแต่งตั้งอย่างเดียวจะฟื้นระบอบการปกครองที่เรียกว่าปฏิรูปจักกรีสยาม,มเหมือนสมัยเสด็จพ่อรอห้าเนี่ยแหละจะทำอย่างนั้นปฏิรูปใหม่เลย ทีนี้มันมีเรื่องกัยู่นิดหน่อยระหว่างพี่น้องคือพี่ชายเนี่ยจะเล่นงานทุกคนที่ทำตัวกระด้างกระเดืองอสนิทสนมกับพ่ออแต่ไม่เอาใจลูกชายก็มีข่าวดีจะแจ้งให้ทราบจะได้ป้องกันตัวไว้ก่อนนะอ่าเชิญเลยค่ะคุณลุงลายต่อไปได้ข่าวว่าหลังจากดิสท์ธน วัชโรไทยคนที่เข็นรถเข็นผมก็ขาวค่่ะะคคนที่วางแผนน้ําท่วมคนที่อมค่าที่ดินนะนะค่ะเวลาเขาขุดวางใต้ดินเนี่ยเขาเอาดินไปขายเนี่ยอืคนนี้ถูกเข็ดไปแล้วไลยต่อไปขอให้ระวังตัวไว้ใครอะคะชื่อขึ้นต้นด้วยจอจานว้ามีใบด้วยอ่ะเป็นไงข้างบนมีสระอีจีแล้ว ลงท้ายจะยอยักษ์จิรายุข้างล่างมีสรโลุโอ้นั่นไงานายต่อไปไอที่เล่นานเพราะว่าคนนี้เป็นบอ่อเงินบอ่อทองอเวลาลูกชายไปถ่ายแล้วไม่ควอยจะให้เพราะฉะนั้นมีรายการถือว่าล้างแค้มแล้วก็จะตั้งคนใหม่เพื่อความสะดวกในการเบิกจ่ายเนอันนี้ก็เป็นข่าวดี แต่ว่าน้องสาวทําตัวเงีย,ๆยบๆแต่คนที่น่ากลัวที่สุดก็คือคนที่เป็นน้องสาวนี่แหละเจ้าแห่งความประหยัดผมไม่หวีหวีไม่ล้างหน้าไม่แต่งหน้าไม่แต่งคนนี้จะทําตามพ่อทุกประการอถ้าพลุกๆได้ขึ้นมาหล่รับรองว่า เต็งเซงตาช่วยชิดซ้ายนะคิมจองอินต้องมาดูงานแน่ๆเลยโอ้จริงดิอืแแช่แข็งเป็นแมมมอดไปเลยตายแล้วอันนี้คือสิ่งที่เกิดและกำลังเกิดอันนี้นี่คุณลุงไปเข้าเฝ้ามาใช่ไหมเนี่ยไปเข้าเฝ้ามาเ<อ>ขาบอกว่าตอนนี้เชือดหมอเรียบให้ดูเป็นตัวอย่างอไอหมอสามสิบบาทเนี่ยสามสิบบาทมึงชงกันนักใช่ไหม เอามาตัดหัวให้ดูอ่าเอามาเล่นให้หนักอืมไอคนที่รับจำนำข้าวราคาสูงใช่ไหมค่ะต่อไปก็จะโดนอ่าทำไมเขาช่วยประชาชนแล้วทำไมจะต้องให้โดนด้วยอจะจะเอาอะไรนั่งหนาเนี่ยได้ถาม,ามเขาไหมคะคประชาชนฉลาดปกครองยากอ๋อประชาชนมีเงินมีทองแล้วมันยิงอืมประชาชนมีเงินมีทองแล้วเราจะไปแจกถุงได้ยังไง ใครจะมารับอ้โเกตค่ะเกตถุงพระราชทานบอกกูไม่เอาออยากได้โครงการแพทย์เคลื่อนที่บอกกูไม่ต้องกูมีสามสิบบาทถุงพระราชทานบอกกูบ้านกูมีเยอะกว่านี้อีกกูแจกถุงหนึ่งเป็นพันประชาชนรวยมากเพราะฉะนั้นไม่มีใครมารับแจกทําให้โครงการพระราชดำริกลายเป็นโครงการพระราชดำหลุดหลุดไปเลยหลุดหุ้ยไปเลยหมดสภาพเออดังนั่นนี่นะ ถามเขาดูแล้วว่าทำไมเขาต้องเล่นงานตระกูลชินวัตรทำไมอะคะเขาบอกผมว่าอ่าแผ่นดินนี้ประชาชนในประเทศนี้เป็นของเขานั่นไงนทงหวยจะทำอะไรก็ต้องถามเขาก่อนจะมาพัฒนาประเทศในขณะที่เจ้าของประเทศเขาไม่อยากพัฒนาเรียกว่า ไม่รู้จักกาละเทศะไม่ถามเจ้าที่เจ้าทางเหมือนอย่างกับว่าไปลงทุนที่ชนบุรีแล้วไม่ถามกำนันเปะก็จะมีชะตากรรมที่ไม่ดีค่ะฉันใดก็ฉันนั้นการเป็นรัฐบาลในราชนจาจักรไทยก็ควรต้องถามพระเจ้าอยู่หัวก่อนอว่าจะให้ทำหรือไม่ให้ทำ ดูอย่างโครงการโฮเป e l วสร้างผ่านวังมันก็ไม่ได้เกิดเพราะไม่ได้ขอต้องขออนุญาตรถไฟฟ้าแต่ละสายกว่าจะสร้างได้ต้องให้วังซื้อที่ดินลงหน้าไว้ก่อนแล้วค่อยสร้างไม่แฟร์แฟไม่แฟไม่รู้ประเทศนี้เป็นของกูไม่อะไม่แฟร์แค่บอกว่าประชาชนเป็นของเขาก็ไม่ใช่แล้วถามประชาชนบ้างเปล่าเขาต้องการอะไรอะไม่ไม่ใช่ก็้องถามด้วยว่าประชาชนคนไหนไม่รักในหลวง มีไหมมันมันก็ต้องมีแต่ล็อกยกเลิกไปยถามสองมันไม่กลัวติดคุกแล้วทำไมคุณลุงไม่ขอเขาให้เขายกเลิกไปเลยจะไปยกเลิกทําไมยกเลิกให้ง่อ่ะยกเลิกมันก็รู้ว่ามันไม่รักเออก็ต้องถามประชาชนไงโอจะมาบอกประชาชนเป็นของเขาได้ไงประชาชนก็มีชีวิตเป็นของตัวเองอยู่แล้วในหลวงไม่ได้มาเลี้ยงดูประชาชนนี่คะเธอยังเข้าใจผิดมากยังอ่อนยังอาบน้ําร้อนไม่พอน่าจะอาบน้ําเดือด เธอรู้รไม่ว่าเวลาสารพิพากษาประหารชีวิตเนี่ยใครเป็นคนอภัยโทษให้ดูอย่างผู้พันตึงไปวางแผนฆ่าผู้ว่าโดนโทษประหารชีวิตออกมาได้ใช่ไหมม,มาทำตัวเป็นตกเกงบร,ริไทยที่คุ่อีกอขนาดแมปแมๆแมประหารยังเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าของชีวิตก็คือพระเจ้าอยู่หัวชื่อบอกอยู่แล้วอ่ะพระเจ้าพระเจ้าไปว่าอะไร ก็พระเจ้าเพราะว่าผู้กําหนดชีวิตอันนี้พระเจ้าแล้วก็อยู่หัวอีกอืเป็นพระเจ้าของพระเจ้าพระเจ้าปกติอยู่ธรรมดาอนี่อยู่หัวอือยู่เลยขึ้นไปอีกออืวันนี้จะเห็นข่าวนะที่เขาผ่านสภายุบอบตกลับไปเป็นเทศบาลเหมือนสมัยจจมตุสลิดไม่รัฐบาลประเทศย้อนหลังนะเนี่ยเป็นเทศบาล ควบรวมท้องถิ่นเล็กๆเข้าด้วยกันเป็นเทศบาลนะแต่เดิมเนี่ยจังหวัดหนึ่งมีอาบาจอเทศบาลอาบาตอไม่มีแล้วก็มีเทศบาลตำบลประชากรไม่เกินหมื่นห้าเทศบาลเมืองเกินหมื่นห้าแต่ไม่เกินห้าหมื่นเทศบาลนครเกินห้าหมื่นคนขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับคือสิ่งที่ ทางฝ่ายไทยเล็บไทยเล็บบางส่วนนะครับเสนอให้เปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศใช่ค่ะเป็นสหพ,พันธรทัลอัตเพราะ,ะทำไมเราต้องอชูสหพ,พันธ์ัลลัตล่ะเพราะว่าตรงนี้ใช่ไหมสรุปคือแบบว่าน้องแยมเคยเรียนใช่ไหมเวลาเราเรียนหนังสืออออืการปกครองประเทศไทยมีสามส่วนคือ <S <S ส่วนกลาง <S <S ส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นใช่ไหมใช่ค่ะแต่ที่จริงแล้วมันมีส่วนเดียวคือส่วนกลางอ้าว ส่วนผู้พิพากษามันยกว่าจังหวัดใช่ไหมค่ะจังหวัดผู้ว่าใครแต่งตั้งมหาไทยคือนายกคือรัฐบาลซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอะค่ะค่ะตอนนี้มจาจากคอสชมาจากการปลดอำนาจออือแลวจะมีส่วนท้องถิ่นบ้างคืออบตอ,อบตอเลือกกันเองไหมใช่ค่ะตอนนี้ยกเลิกไปเลยคือทุกอย่างมาจากส่วนกลางอย่างเดียวครับอ๋อมาจากส่วนกลางมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของอำนาจเนี่ย อำนาจทั้งหมดเนี่ยมาจากส่วนกลางมันเริ่มมีครั้งแรกสมัยรัชกาลที่ห้าที่อปปิรูปประเทศอะค่ะ<ฆ>เขาเรียกปฏติรูปจัก,กรีสยามยกเลิกหัวเมืองทั้งหมดนะครับ <ยก S 2> มนทนทั้งหมดนี่ยกเลิกหมดเลยโอ้โหตำแหน่งเจ้าเมืองทั้งเหนือทั้งใต้ซึ่งคนท้องถิ่นปกครองเนี่ยยกเลิกหมดอืกลายเป็นแต่งตั้งจากส่วนกลางอย่างเดียวครับออืรวมถึงระบบการจัดเก็บรายได้คือ พสิยกรที่เรียกว่าประมวลรัศดากรเนี่ยมีหอรัศดากรพิพัฒนทุกอย่างสูบเข้ามาไว้ที่เดียวกันหมดเลยอำนาจก็อยู่ที่เดียวอืทรัพย์สมบัติพสิยกรอืก็อยู่ที่เดียวครับค่ะ,คะอันนี้คือปฏิรูปแล้วเขาก็สร้างความคิดขึ้นมาว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียว เป็นหนึ่งเดียวแปลว่าอะไรครับแปลว่ากูกินคนเดียวใช่กินรวบเลยอืเป็นหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้ใช่ไหมค่ะแล้วเราก็ไปติดตะกาวเนี่ยอืฟังหัวว่าประเทศไทยเป็นเลือดเนื้อชาเชื้อไทยเป็นหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้ค่ะคุณลุงใช่ใช่มันไม่ใช่การแบ่งแยกได้ไม่ได้มันเป็นการรวบอยู่คนเดียวอ่ะอืถึงมีพระเจ้าอยู่หัวไงพระเจ้าไม่พออยู่หัวต่างหากพระบาทอีกเอาตีนค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตีนมันทุกอย่างเลยอยู่บนหัวเราอีกทีคือมันเหยียดไม่รู้เหยียดยังไงออืแล้วมันก็ใช้วิธีการใหม่ให้มีการเลือกตั้งแล้วพวกมันก็บอกว่านักการเมืองทุจริตเอาทหารยึดอำนาจเอาศาลตัดสินค่ะคือเป็นมาคนที่บอกถูกบอกผิดบอกชั่วบ,บอกดีบอกมีความผิดมีความผิดคือพวกมันครับอืดังนั้นนี่นะครับ ไอ้ที่เราท่องมาในการปกครองส่วนกลางคือทั้งประเทศน่ะเห็นด้วยครับคือมีราระาทีไปเลยมาจากการเลือกตั้งมไม่ใช่กษัตริย์เนี่ยะภูมิภาคแต่และภูมิภาคมันแตกต่างกันใช่ค่ะมันก็ต้องเป็นมณฑลใช่ไหมเป็นรัฐแล้วมารวมกันต้องยอมรับเรกว่าภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้มันมีความแตกต่างกันใช่ค่ะมันมีลักษณะเฉพาะของมัน และเขาต้องการคนท้องถิ่นมาปกครองคนทั้งใต้ไม่ต้องการคนที่ประยุทธ์มันแต่งตั้งไปปกครองไม่เอาคนทั้งเหนือเหมือนกันครับทั้งเหนือเขามีป่าพินไวท์ทางเพราะมีภาษาของเขาเองนะทั้งเหนือชภาษาล้านนาใช่ไหมใช่ใช่ค่ะทั้งใต้เขามีลักษณะเด่นอย่างหนึ่งทางภาคกลางทั้งอีสานเขาก็มีภาษาพูดที่มันแตกต่างเพราะนั้นเขาต้องการคนท้องถิ่นปกครองครับอืที่เขาเข้าใจกัน คนตั้งติดปกครองนี่ไม่ใช่แบ่งแยกนะค่ะไม่ใช่แบ่งแยกมันคือการเคารพในความเท่าเทียมอ่ะคุณอยู่ภาคไหนคุณก็อยากได้คนภาคนั้นปกครองเห็นไหมใช่ค่ะคุณอยากได้ต่างชาติต่างภาคมาปกครองเลยไม่ค่ะเพราะเขายังไงเขาก็ต้องเอ็นไปเอ็นไปภาคที่เขายู่อยู่แมันทงถิ่นนิยมมันก็คุยก็รู้เรื่องแล้วมันเข้าใจอคผลถามว่าคุณเอาคนจบรัฐศาสตร์นะจบจากจุฬาธรรมศาสตร์เด็กกรุงเทพไปปกครองทางใต้จะรู้เรื่องไหมอืมนั่นสิ มันก็ไม่เข้าใจใพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าายายมันก็เคยอยู่ทางนั้นแหละใช่ค่ะอันนี้เป็นการสร้างความเข้มแข็ง,ขงเรียกว่าภูมิภาคนะครับค่ะซึ่งประเทศไทยจริงๆไม่เคยมีการปกครองส่วนภูมิภาคมันมีแต่ชื่อคือจังหวัดใครแต่งตั้งครับแล้วมีมหาไทยอืนายกหรือหัวหน้าคอสชอแต่งตั้งซึ่งมันผิดอะ่ะส่วนท้องถิ่นมีนิดหน่นอยครับแต่ทั้งหมดที่อํานาจมันน้อยมันเป็นผิดในรูปแบบ หมือนเทศบาลนั้นอบตอเนี่ยมันเป็นแต่รูปแบบมันก็ขึ้นอยู่มหาไทยอีกทีเพราะฉะนั้นการชูธงสาพ,พันธรัตเนี่ะก็คือทําให้การปกรครองสามส่วนมันเป็นจริงครับค<ฆ>่ะคือส่วนกลางคือเราเลือกประธานที่บดีส่วนวิพาคเราก็เลือกผู้ว่ามูลัฐไปอืส่วนท้องถิ่นเราก็เลือกอบตอรหรืออะไรก็แล้วแต่แตที่เราจะดต่อนก,ก็เลือกไปเออแล้วอนอกจากนั้นทางการศาล เราก็มีเรียกว่าคณะลูกขุนค่ะคือประชาชนเป็นคนตัดสินใช่ใช่ศาลมีหน้าที่ดูเรื่องกฎหมายเท่านั้นเองค่ะอันนี้นะครับไม่ใช่การฟุ้งซ่านนะครับไม่ใช่ว่าการมองเกินความจริงเพราะว่าคุณจะปฏิวัติจะเปลี่ยนแปลงได้คุณต้องเสนอเป้าหมายที่ชัดเจนจริงไหมค่ะใช่เสนอบอกประชาชนที่ใตประเชนคืออะไรอื อ๋อเรียกทักษิณกับมามันไม่ใช่มันต้องก้าวไกลกว่าทักษิณก็คือใช่ใช่มันต้องไปไกลกว่าวนั้นเพราะปัญหาหนึ่งอะนะปัญหาหนึ่งก็คือว่ากรุงเทพเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางการปกครองศูนย์กลางเศรษฐกิจสาสตร์ศูนย์กลางมันศูนย์กลางทุกอย่างเลยซึ่งมันเป็นธรรมไม่น้องแยมไม่เป็นธรรมค่ะถามว่าเป็นธรรมไห้น้องแยมเดินไปสีลาดเนี่ยอืม,มันมีตะทึกกิดตึก,ตก เราจนงงนะใช่ใหญ่มากอ่ะแล้วแม่งตึก22ปี84ปี96ปี108ปีตึกหาแล้วเต็มไปหมดเลยจนไม่มีที่ครับจนขยายจนซื้อข้างๆนะที่การรถไฟมันก็ซื้อที่เดิมของพัตคาเจ้าพยามันก็ซื้อซื้อขยายไปนะแล้วฐานอย่างหนึ่งว่าในคณะชนบทมันขาดพวกนี้นะ ไปรวมอยู่ที่เดียวกันใช่ค่ะม้ลายก็อยู่ในกรุงเทพหมดเลยใ,<ช>ใหญ่ๆจุฬาธรรมศาสตร์อันนี้ยงเด็กต่างจังหวัดยงรู้ดีเลยมันไม่แงังต่างจังหวัดมีหน่อยนึงมัง้งขอนแก่นอะไรเงี้ยนะอืเพราะฉะนั้นทุกอย่างรวมที่กรุงเทพหมดการกระจายมันไม่มี่ประเทศจะเข้มแข็งไม่มื่นมันอยู่ที่เดียวอะ่ะไม่มีทางทุกอย่างที่เดียวเหมือนจบว่าเจ้าเนี่ยเร่าจากกรีนะทุกอย่างอยู่ที่กษัตริย์พิพล์ค่ะสิริกิตฟ้าชายอื พระเทพฮะจุลาพรอยู่ครอบโวเดียวมันจะเข้มแข็งไหมครับนั่นแหะสิไม่เข้มแข็งค่ะแล้วเป็นครอบโวที่ได้เปรียบด้วยนะมันก็จะเสียคนเนี่ยคือมีตคนประจบเพราะมันรวมศูนย์ที่เดียวออือเพราะฉะนั้นคอสชอไม่ต้องทําอะไรครับเอาใจกษัตริย์ทพิพนพิพนเดี่ยงเอาใจเปรมใช่ไหมเปรมแก่แล้วเอาใจเสียก็มีแค่นั้นเอาใจพรอมเอาใจคนมไม่กี่คนโดยที่ประชาชนไม่ต้องสนใจประชาชนเลยเออใช่ใช่ตัวเลขตกตามทั้งแม่มันก็คือเอาใจ เพราะว่าหลับใดที่ทหารด้วยกันนะค่ะเขากกัวอย่างเดียวคือคือโกรเจ้าโกทหารอทหารตอนเนี้ยมันเพียงแต่ว่ามันเข้ากันได้มันยอมกันนะเจรจาต่อรองแบ่งปันประโยชน์แล้วก็สลับกันเป็นออืเป็นคนละปีสองปีในทหารไม่ได้เป็นนานค่ะไอ้พบบบคนนี้เป็นปีสองปีก็ออกคนมาเป็นมันเอาใจคนเพียงไม่กี่คนครับแล้วก็เฉพาะกลุ่มพวกมันอย่างเงี้ย อันนี้หรือที่เรียกว่าแบ่งแยกไม่ได้ค่ะเป็นอันหนึ่งเดียวกันคืออะไรเป็นอันหนึ่งเดียวกันในการรังแกประชาชนครับอืมรวมหัวกันรวมหัวกันอ่ะเขาเป็นดัยวกประชาชนหลายๆคนแล้วทําไมเขาต้องมีส่วนเดียวเพราะว่าควบคุมให้อืมใช่มีส่วนกลางส่วนเดียวครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับกษัตริย์ทุยพล์กินรวบเลยค่ะทุกอย่างขึ้นอยู่องค์กรตีทุกอย่างขึ้นกับสารใช่ไหมเพราะนันมันก็มัดตรงนี้แหละค่ะตรงนี้นะครับ ฝากให้พิจารณานะครับไม่ใช่พูดเล่นๆไ่ใพูดเพื่อเจอไม่ใช่พูดแบบไม่มีที่มานะ,ะเรื่องนี้ยอมเห็นด้วยแต่สพันธรัตเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่ามันจะกระจายความเท่าเทียมงบประมาณปัจจุบันนี้นะทุกๆภาคภาคเหนือภาคกลางอีสานภาคใต้โดนเอาเปรียบโดยกรุงเทพครับเรื่องจริงคุคณไปผู้ผลิตค,คุณไปดูจำนวนเง,งินทั้งหมดนะอยู่ที่กรุงเทพกองที่กรุงเทพทั้งหมดอื m. ทางเหนือดีหน่อยมีเชียงใหม่แต่เชียงใหม่ก็สู้กรุงเทพไม่ได้ใช่คึกงหนืงของประเทศเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพนะครับใช่ค่ะแล้วคุณคิดว่ามันมันถูกต้องเป็นธรรมไหมละ่ะคุณดูจังหวัดไหนบางที่มีรถไฟฟ้ามีไหมไ<ช>ม,ม่มีเลยไม่มีค่ะแต่แล้วทุกอย่าง, <ๆ S 2> งมันอยู่ที่กรุงเทพหมด <S <S ใช่ศูนย์กลางอำนาจที่กรุงเทพหมดแล้วกรุงเทพมีบริโภคทุกอย่างใช้ไฟใช้ทุกอย่างมากหมดอย่างนี้เรียกว่าความเจริญได้ไหมมันมันไม่ได้ที่เดียวอ่ะมันอย่างนี้เรียกว่าความแข็งได้ไหมไม่ได้ค่ะยังขอโทษ สมมุติกับสึกสงครามนะผมโทรกรุงเทพทิบหายหมดทั้งประเทศจริงไหมใช่ค่ะมันไม่มีการกระจายอ่ะใช่ไม่มีการกระจายหนาาใช่เหมือนกับว่าคุณมีลูกสิบคนเนี่ยนะคุณเลี้ยงดูอยู่คนเดียวแม่ไอ้คนนี้นะอืไม่ต้องทํางานนอนห้องแอร์นั่งรถเบนเรียนมังนอกมีครูมาติวอีกเก้าคนที่เหลือแม่งไปไหนก็ไปเรียนวัดลิงคบนู่น ไม่รู้นอนอยู่ไหนนอนนอกบ้านนอนข้างถนนไปมนถูกไปวัดไปเลยอะไรอย่างนี้ในเมื่อทุกคนเป็นลูก่วนปปะชาชนใช่ไหมใช่ใช่ค่ะมันดีอยู่คนเดียวไอ้คนที่ชื่อกุงเทพเนี่ยอืมผมถามว่ามันเท้มแข็งไหมครับแล้วก็คุณบอกว่าต้องรวมอยู่ที่เดียวแบ่งแยกที่ได้อไอ้สิ่งที่คุณทําคือการแบ่งแยกนะครับอืการให้อํานาจทั้งหมดอยู่ที่กรุงเทพ ให้ทรัพยากรให้งบประมาณอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยอ,อันนี้คือการสร้างความแตแกแยกเนี่ยใช่ค่ะและโฆษณาว่าเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวยังไงอืไม่มีทางอุณแบ<ค>บเียวกมเลยหลอกประชาชนเรื่องเน่าๆของเจ้าไทย i don't